บทนี้เราจะเจอกันในตัวชีนนะครับ ตัวชีนที่ผ่านมากับตัวซีนนะครับ ตัวซีนกับตัวชีนเหมือนกัน แตกต่างตรงที่จุด ณ ตอนนี้เราเห็นก็คือตัวชีนที่มีจุดอยู่ 3 จุดด้านบน ซึ่งด้านบนก็จะมีฟัตฮะห์ อ่านว่า ชา เชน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  ชา ออกสระอา นะครับ ต่อไปตัวเดียวกัน แต่ว่าขีดด้านล่างเรียกว่ากัสรอ กัสรอ กัสรอ อ่านว่าเชน ชี เชน ชี ตัวชีนมี 3 จุดด้านบน อย่าลืมเป็นการทวนนะครับ ตัวซีนไม่มีจุด สิ่งที่เราเห็นคือกัสรอ อ่านว่าเชน ชี เชน ชี ออกสระอีนะครับ ด้านล่างส่วนมากแล้วจะออกสระอีหมดเลย ทุกตัว ทุกตัวเลยนะครับ ออกสระอีหมดเลย เชน ชี ต่อไปตัวเดิมคือตัวชีน ออกสระอู คือดอมมะห์นะครับ ดอมมะห์หรือดอมมะห์ เชน ชู ตัวเดียวกัน มี 3 จุด คือชีน เชน ชู เชน ชู เชน ชู นะครับ เชน ชู อีกทีนะครับ เชน ชู ต่อไปตัวชีน 3 ตัว และบาริสที่ไม่เหมือนกัน ด้านบนฟัตฮะห์ ด้านล่างกัสรอ ตัวที่ 3 คือดอมมะห์ จะอ่านว่าเชนชา เชนชี เชนชู ชา ชี ชู ชา ชี ชู ถ้าหากว่าไม่สะกดจะอ่านว่าชา ชี ชู แต่ถ้าสะกดคือเรียกตัวอักษรของมันเช่นเดียวกัน เชน ชา เชน ชี เชน ชู ชา ชี ชู ชา ชี ชู ชา ชี ชู เชน ชา เชน ชี เชน ชู ชา ชี ชู นะครับ ต่อไปพบกับตัวซอดและก็ตัวดอดนะครับ